สวัสดีค่ะพี่ๆพ่อแม่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องกวางจะมาแนะนำเครื่องสีข้าวซูเปอร์แชมป์นั่นเองนะคะซูเปอร์โปรเลยทีเดียวนะคะ ที่มาพร้อมกับถังบรรจุข้าวขนาดใหญ่ สี่ ชั้นกันเลยทีเดียวและบรรจุได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะและเขามาพร้อมกับตะแกรงร่อนสิ่งเจือปนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะปูน็อตกรวดฟางเศษฟางอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะไหลลงมาตามท่อลำเลียงได้เลยค่ะนี้เขามีท่อลำเลียงให้ด้วยนะจ๊ะเป็นไงล่ะดีมากๆเลยนะคะ ร่อนได้หมดแน่นอนค่ะ ก็จะมีไซโคลนปั่นลำเทอร์โบให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เนี่ยมันตีกลับเข้าห้องสีข้าวของเราเพื่อที่จะได้ข้าวที่ดีแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นที่คัดพันธุ์เลยนะคะ สามารถคัดพันธุ์เพื่อนำไปหว่านได้ เอาไปปลูกและไปหารายได้เพิ่มรายได้เสริมได้นะจ๊ะตรงนี้เลย และจะมีพัดลมเป่าข้าวรีบให้ด้วยนะคะ และร่อนดอกหญ้าให้ด้วยจ้าน้องตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับหัวบดด้วยนะคะ สามารถบดได้พริกแกบลำข้าวโพดสมุนไพรต่างๆบดได้ละเอียดแน่นอนจ้าตัวนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวเต็มเม็ดนะคะ พร้อมหุงทานได้เลยสำหรับใครที่อยากได้เครื่องสีข้าวซูเปอร์แชมป์ของเรานะคะ เบอร์นะคะอยู่ใต้ล่างเลยจ้า มีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะจ๊ะ รีบโทรเข้าเลย